Carftman ตอนพิเศษ สร้างบ้านชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 รอก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามและกดไลค์ให้หน่อยนะคะ